ไม่มีทุนทำอสังหาได้ไหมครับ
อันเนี้ยมันมีหลายรูปแบบมากที่ใช้เงินเยอะใช้เงินน้อยนะครับ
เพราะฉะนั้นการลงทุนอสังหาค่ะ นอกจากจะเป็นนายหน้าแล้วจะเป็นนักลงทุนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องศึกษาด้วยเลือกอสังหาที่ดีในการลงทุน สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุนติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ คำถามแรกคุณณรงค์ถามว่าไม่มีทุนทำอสังหาได้ไหมครับ
อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีหลายหน่วยมากนะครับในการที่จะสร้างเงินจากมันบางคนชอบ flipping นะซื้อมาขายไปนะครับและ flipping เนี่ยก็มีแยกย่อยไปอีกว่า flipping แบบไหนใบจองไหมนะครับหรือว่าจะเป็นแบบว่าเป็นนายหน้าก็เรียกว่า flipping เหมือนกันเนาะแบบไปดีลมาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปหาอีกคนมาปะมาต่อกันก็เหมือนแบบว่าแลกเปลี่ยนกันเลยระหว่างเราไปหาคนซื้อเราหาคนขายก็มา flip สองอันนี้โดยที่เราไม่ต้องเป็นตัวกลางก็ได้แต่เราแบบเป็นนายหน้าให้อะไรเงี้ยครับอันเนี้ยมันมีหลายรูปแบบมากที่ใช้เงินเยอะใช้เงินน้อยนะครับถ้าใช้เงินเยอะเนี่ยก็คือนักลงทุนเลยก็กู้นะฮะหรือบางคนซื้อเงินสดนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีเงินสดก็เริ่มต้นอาจจะกู้ก็ได้นะครับอันนี้ในมุมที่เป็นเจ้าของอสังหาชิ้นนั้นนะครับหรือว่าถ้าจะเอาแบบง่ายๆเลยใบจองอันนี้ไม่ต้องกู้
ก็อย่างของจิ๊บเองอะนะคะเริ่มทำอสังหาจากไม่มีทุนเหมือนกันก็คือเป็นนายหน้าเนาะแต่ว่าถามว่าไม่มีทุนแต่ว่าถามว่าต้องลงทุนอะไรบ้างก็ลงทุนในความรู้เนาะก็ศึกษาเรื่องนี้พอสมควรแล้วก็ใช้ครูรักพักจำมาจากการที่เราต้องขายลูกค้าขายลูกค้านักลงทุนเขาดูอะไรเขา concern อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเป็น case study แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆพอขายปุ๊บก็เริ่มได้ทุนเนาะก็ได้ทุนอย่างแรกก็คือเป็นเงินจากค่าคอมมิชชั่นอย่างที่สองก็คือเรื่องของตอนนั้นเราก็เป็นพนักงานประจำก็สามารถกู้ได้นะคะตอนนี้จิ๊บมีกลุ่ม First Jobber คือน้องๆที่ทำแบบเพิ่งทำงานประมาณปี2ปีที่รู้สึกว่าเอ้ยเป็นโอกาสดีในการลงทุนอสังหาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มมาซื้ออสังหาหลังจากที่ทำงานถามว่าเขามีเงินเก็บไหมก็มีระดับหนึ่งเพื่อสำรองในกรณีที่ไม่มีผู้เช่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าลงทุนน่ะเขาก็ไม่ได้ลงทุนเยอะเพราะว่าเขาใช้สมมุติเงินเดือน
อืม อืม
20,000 30,000 ก็กู้ได้ประมาณล้านกว่าบาทจนถึง 2,500,000 นะคะก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเงินให้ถึง
อืม
2,500,000 เพียงแค่ว่าคุณต้องซื้ออสังหาให้ดีเพราะฉะนั้นการลงทุนอสังหาค่ะนอกจากจะเป็นนายหน้าแล้วจะเป็นนักลงทุนแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องศึกษาด้วยเลือกอสังหาที่ดีในการลงทุน